สวัสดีครับอยู่กับช่องของลุงทิดแสงทองฟินแลนด์ ครับ นี่หลังจากไปแสดงสดมาที่ มุกดาหารเมื่อคืนนี่ครับยามมื้อเช้าก็โอ้ยบรรยากาศฝนก็สวดสาดสวดสาดอยู่เนาะครับเนาะมื้อบางก็หยุดไปเมื่อกี้นี่ครับฝนก็ดี ฝนก็ตกไคแน่ไปเล่นเมื่อคืนก็ฝนก็ บ่ตกนะครับแต่ว่าก็ปอกแป๊กปอกแป๊กน้อยหนึงนะครับ ก็บ่ได้แห้งนะครับส่ำประมาณ เหี่ยวจักจั่นนี่ครับบ่เกินเหี่ยวนี่เนาะครับเนาะก็ไคอยู่เนี่ยมื้อนี้ก็สิเดินทางนะครับ ออกไปจังหวัดสกลนครนะครับอำเภออากาศอำนวยนะครับเนาะ เดินรวมเดินทางก็ ประมาณ เนี่ย5 โมงนะครับ11 โมงนะครับเนาะก็ โดยประมาณเพราะว่ามันก็ ประมาณคือ200เนี่ยครับ200กว่าโลเนี่ยครับ200นิดๆนะครับเนาะ ก็สิเดินทางอยู่ประมาณ 11 โมงนะไปฮอดพุ่นก็ 3-4 โมงแลงนะประมาณ เพราะว่าเราก็เพื่อเวลานะครับการเดินทางเพราะว่าสิ ไปเวลาจำกัดเนาะครับเนาะมินิบัสมันก็บ่ได้ไปไวคือ อันรถตู้รถหยังนะครับเราก็ค่อยไปเรื่อยๆนะครับมินิบัสนะครับเนาะ เนี่ยประมาณ 11 โมงนี่ก็สิได้พาทีมงานออกเดินทางวันเถาะ เนี่ยครับวันนี้ก็อยู่จังหวัดสกลนครนะ อยู่ แถวนั้นก็อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจด้วยครับเด้อนะเนาะครับเนาะ อยู่ อำเภออากาศอำนวยวันเถาะงานแข่งเฮียเพิ่นนะครับเนาะ ไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะเบิ่งกัน นะครับเกี่ยวนี่ก็ ทางด้านครัวนะครับเนาะในครัวก็ได้เตรียมการอาหารไว้ให้ทีมงานเนาะครับเนาะเพื่อว่าไผ อยากก่อนหิวก่อนก็ได้มากินทันทีเลยวันเถาะเพราะว่า แจ้งออกมา ทีม แม่ครัวคือว่าคุณยายคุณหยังเพิ่นก็ได้มาเฮ็ดช่วยกันมันเถาะร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ก็ได้มาเฮ็ดอาหารการกินนะครับ นี่ครับคืออาหารเราเนาะครับเนาะ เฮ็ดหยังเนาะคุณยายเนาะ
โอ้ยทำน้ำพริก
โอ้ทำน้ำพริกบ่
น้ำพริกหนุ่ม
โอ้เนี่ยอาหารเราก็ได้ฮู้อาหารเฮ็ดอาหารได้หลายแบบคือกันนะครับคุณยายนะครับ มาทางด้านนี้แม่ครัวเพิ่นก็กำลังกินเนาะครับเนาะ
กินข้าวค่ะ
<laughs>
จ้า
คุณยายนวลนะครับ แม่เตี้ย
พี่น้อง
กินข้าว
เขาเด้อพี่น้องเด้
กินกับหยังเนาะ
อ นี่กับข้าว
หลายอย่าง
โอ้
หลายนี่
หลายอย่าง
หลาย
กิน
อยู่
หลายอย่าง
แค่อันนี้
<laughs> พริกเนาะ
ทอดไข่ไก่
ทอดไก่หนึ่งไก่
แล้วก็นึ่งไก่
โอ้
แล้ว
เบิ่งดูนะมันนัวบ่
ต้มขี้ปลาไข่ปลา
หนึ่งไก่โอ้หลายอย่างครับอาหาร
หลายอย่าง
หลายอย่างแห้งนะครับ
อ้าวไดเอทบ่เนาะ
ไปออกไป เมืองทางด่านผมนะครับเนาะทางด่านออกไปทางหอพักทีมงาน เข้าวันต่อนะครับ ว่า เพิ่นตื่นหรือยังนะครับโอ้ เมื่อกี้ก็ฝนนะครับฝนตกโอ้น้ำเขียว น้ำเขียวงามแห้งนะครับน้ำเขียวงามแห้ง คือมี สร้างเพิ่นสิ มาเฮ็ดอันนี้บ่วะโฮมสเตย์บ่นี่เนาะเห็นสร้างเพิ่นนั่งอยู่เนาะครับเนาะสงสัยอยู่ สร้างเพิ่นสิมาเริ่มเฮ็ดโฮมสเตย์บ่จักนะครับ เนี่ยโฮมสเตย์ โครงการ40หลังนะครับนี่5หลังนี่ยังบ่ทันแล้วอยู่นะครับ เพราะว่าสร้างเพิ่นก็ได้ ย้ายหนีแล้วเนาะครับเนาะย้ายผู้เพิ่นรับเหมาที่แรกนะครับ เฮ้ย อุ้ยปลาครับปลา บึ้มบ่ามเลยเมื่อกี้นี่ มันมากินดินบ่ อุ้ยน้ำเขียว น้ำเขียวงามแห้งนะครับ นะครับเดี๋ยวนี้ก็ ทีมสร้างเพิ่นมาลูบ ทุบรื้อครัวนะครับรื้อครัวเฮ็ดใหม่ เพราะว่าเฮ็ดให้มันกว้างกว่าเก่าเพราะว่าทุบออกมันแต่ ก่อนเป็นห้องทีมงานนะครับเพราะว่าเฮ็ด หอพักทีมงานแล้วก็ได้ย้ายออกมานะครับ ก็เลยต้อง ทุบออกให้มันกว้างมันเถาะอุ้ยปลาครับปลาก็ มีหลายอยู่ตัวนี้นะครับเนาะมีหลายอยู่ นี่น้าชัยเพิ่นก็ได้มาขนเอาของเอาหยังนะครับออกไปถิ่มว่างไว้ข้างนอกนะครับ น้าชัยนะครับเนาะ ครับ เบิ่งกันครับเบิ่งกัน นี่ครับ ที่รถจอดเฮา ยังบ่ทันได้เทพื้นอยู่เพราะว่าบางที่ก็สิได้เฮ็ด นี่ครับเฮ็ดโฮมสเตย์ต่อออกไปนี่เนาะครับเนาะยังบ่ทันได้เทพื้นออกไปอยู่คันเทพื้นออกไปมันก็สิได้เฮ็ดยากนะครับ นี่ครับเขาน้าชัยเพิ่นก็ยังบ่ทันได้หว่านปุ๋ยอยู่นะครับเนาะหลังจากปักดำมาโดนแล้ว ครับ นี่ครับ เป็น คาเฟ่นาริตะเนาะครับเนาะคาเฟ่นาริตะ ครับ ก็ <coughs> เป็นอันนี้กาแฟนะครับคาเฟ่นาริตะ นะครับ ประดับได้ สวยงามนะครับเนาะไป ผ้ายาง ขึ้นไปพุ่นละครับทั้งเพิ่น ทุบครัวเนาะครับเนาะเพิ่นทุบครัว ว่า เพิ่นเฮ็ดแนวใดแนวใดหรอบ่หรือจังใดเนาะครับเนาะ โอ้นี่ครับเพิ่นกำลังจับเหลี่ยมจับมันนี่ นี่ทั้งด่านของน้ำนะครับ ทั้งด่านของน้ำ นี่ครับเนาะ แอร์แต่ ด่านนี่เอ้ามีทุกห้องเลยครับแอร์ บ่มีห้องเดียวนี่ครับบ่มีห้องเดียว 1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัวครับ ฝั่งนี้แอร์อยู่9ตัวนะครับ แอร์มีอยู่9ตัว ย้อนไฟมันบ่ค่อยอันนี้ไฟมันอยากตัดเนาะครับเนาะ เพราะว่า มันใช้พลังงานหลายนะครับแอร์เก้าตัวฝั่งทางนี้ครับ อย่างนี้ทีมงาน ก็เป็นเวลานอนของเพิ่นนะครับเงียบมิดเลยครับ โอ้นี่ครับ ทางด้าน โรงครัวนะครับทางด้านโรงครัว ก็ได้ มาอันนี้ บ่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องหยังก็ได้ทุบออกใหม่เบิดนะครับ ได้ทุบออกใหม่เบิด
ยัง
ฝั่งทางนี้แอร์มีอยู่3ตัวครับ
หัวความสูง เฮ็ดอันนี้ก็นอนหมดนะ
นิ้งทินกรบ่ เพิ่นได้ โอมาอยู่นอน เป็นหยัง เอารถบ่
ผมเอารถผมเอาของ
อ๋ออย่า
เดี๋ยวจังไรผมจังเลยผมนอนเลยผมมาเพื่อนเรื่องนี้
บ่เดี๋ยวจังคันเพิ่นบ่ทันตื่นจังบอกผมเดี๋ยวผมโทรเรียกเพิ่น นี่ครับ นำทีมสร้างก็น่าใช่ครับ เพราะว่าที่เทพื้นไม่หมดนะใช่
บ่ครับบ่พี่หรอกครับ
บ่
เอาโหลดจะได้ล่างออก
โอ้
แต่มันงามๆอยู่
แม่นบ่ล่ะ มันต่างระดับก็สิว่า
แต่มันเป็นคนละภาคแน่เนาะ
เป็นคนเราครับเมียเขาก็คอย อันเดียวจังไงแต่งอยู่ว่ามันงามอยู่
แต่งมุมเอา นี่ครับ เราใช้เราก็ได้มานี่ครับ ตูบผ้าทีมมาตูบตกแต่ง
ที่เนื้อที่ตายออกไป
โอ้เป็นโครงเสาก็ได้เอาออกเบิดนะครับ เพราะว่า มัน ทั้งนี้ได้เฮ็ดบันไดขึ้นอยู่บ่
คือว่าเนี่ย
เฮ็ดครับผมจะเฮ็ดบันไดเหล็กนะ
เนี่ย
อ๋อบันไดเหล็กเหรอ
คือว่า นะ
ผมเฮ็ด
คือไหม
นี่ครับต้อง
บันไดเหล็กจัก2 จุด 3 จุด
ครับ
บ่เป็นโฟแม่นในโฟแนม
โพแนมบ่
โฟแนม
<laughs>
มาขายยาได้นี่
นี่ครับ
ยาแก้เจ็บปวดแล้ว
<coughs> ว่า ทีมงานทั้งนาชัยเพราะว่าในช่วงนี้เราก็บ่ได้ไปค้นดินแก่ดินนะครับเราก็ได้พาทีมสร้างมา นี่ครับมารื้อถอนเฮ็ดตกแต่งใหม่นะครับ นาชัยเนาะครับเนาะเนี่ย เพิ่นก็ได้มา ควบคุมเนี่ยอยู่อันนี้เนาะครับเนาะนาชัย นะครับ ทางด้านครับคฤหาสน์ก็ยังบ่ทันแล้วนะครับยังบ่ทันแล้วแต่ว่าใกล้สิเสร็จสิ้นแล้ววันเถาะคฤหาสน์ก็ดี นะครับ เนี่ย พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว น้องเต้เนาะน้องหิวหมูว่าไปไสนี่บ่เห็นเลยนี่โอ้ย ไปลงน้ำมาใส่หน่อยเนาะ ไปไปไป ไปไปไปอย่าลงมามันสิรถเหยียบ ไปขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนเร็ว ไปไป น้องเต้ครับ <laughs> เพราะว่า <laughs> ก็เห็นลุงทิดย่างบ่ว่าหรือว่าสิบ่ จับกล้องจับหยังก็สร้างครับเพราะว่าลุงเต้ลุงหิวนี่สิแล่นบุกหน้าเลยวันเถาะนี่ครับเนาะ นี่ครับ อยู่หน้า บริษัทนะครับ หน้าบริษัทนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเนาะ จำกัดนะครับ เนี่ยครับลุงทิด ยามมื้อเช้ามาได้ถ่ายอัปเดตบ้านพักแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะหาให้เบิ่งกันวันเถาะ เนี่ยทีมสร้างเพิ่นก็กำลังสิมาทั้งด้านแบบว่าคฤหาสน์นี่เพิ่นก็กำลังเร่งนะครับตกแต่งภายในอยู่นะครับเดี๋ยวก็บ่โดนก็คือสิคงสิได้มอบงานแล้วนะครับ ทางด้านคฤหาสน์เนาะครับเนาะอีกบ่โดนนะครับ เนี่ยครับลุงทิศก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อนะคลิปหน้าจังพ้อกับลุงทิศใหม่ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ่ข้ามโฆษณาเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิศ ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ